ดาวปูแดง ดาวปูแดงปุ๋ยมาแรงต้องมีดาว
ค่ะวันนี้บริษัทดาวปูแดงนะคะได้ มาพบกับพี่น้องเกษตรกรของอำเภอสองพี่น้อง เพื่อรับสมัครสมาชิกเข้าร่วมโครงการปลูกเผือกพันล้านกับดาวปูแดงค่ะ
ในวันที่ 4 ตุลาคม 2555 ดาวปูแดงร่วมกับเกษตรอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี จัดการประชุมชี้แจงรายละเอียดโครงการส่งเสริมการปลูกเผือกพันล้าน ให้กับนักวิชาการเกษตรและเกษตรกรที่อยู่ในเขตอำเภอสองพี่น้อง ให้ทราบถึงนโยบายและแนวทางในการดำเนินโครงการดังกล่าวของดาวปูแดง โดยเน้นให้ผู้เข้าร่วมประชุมรับทราบรายละเอียดของโครงการ และสามารถนำข้อมูลดังกล่าวไปเผยแพร่ให้กับเกษตรกรภายในพื้นที่ได้รับทราบ และเข้าร่วมโครงการดังกล่าว ซึ่งในวันนั้นมีผู้สนใจเข้าร่วมฟังหลายท่าน พร้อมให้ข้อเสนอแนะที่ดี และยินดีนำเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ เพราะเห็นว่าโครงการดังกล่าวจะนำประโยชน์มายังเกษตรกรได้เป็นอย่างดี หากท่านผู้ชมท่านใดมีความสนใจโครงการส่งเสริมการปลูกเผือกพันล้าน ก็สามารถติดต่อได้โดยตรงกับคุณเชนใจซื่อที่หมายเลข 0819417700 ท่านจะให้ข้อมูลของโครงการได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ อย่าลืมโทรมานะ 0819417700
เกษตร ดาวนี้ไม่มีใครปฏิเสธถ้าดาวเกษตรต้องเป็นดาวปูแดง